โอเค วันนี้เรามาดูแบบ เฉลยแบบฝึกหัดคณิตป .6 เล่ม 1 แบบฝึกหัด 2.2 แบบฝึกหัด 2.2 วิธีเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละ ก็ใช้วิธีเปรียบเทียบแบบ ทำส่วนให้เท่ากันนะครับ ถ้าทำได้ ก็ทำให้มันเท่ากัน แล้วก็ดูที่เศษ แต่ถ้ามันทำยากก็คูณไขว้เอาก็ได้ครับ นะ มาดูข้อแรกครับ2ส่วน3กับ7ส่วน11วิธีทำ ถ้าเป็นมาตรฐานนี่ก็อยากให้ทำให้ส่วนมันเท่ากันนะครับ เศษ2ส่วน3กับเศษ7ส่วน11คอรนอนี่ก็คือ33นี่แหละนะครับ เปลี่ยนเลข3ให้เป็น33ก็เอา11คูณ คูณทั้งเศษและส่วน ส่วน11ก็คูณ3นะครับ เราก็จะได้ อันนี้เป็นช่องว่างแล้วกัน เราจะเปรียบเทียบเนาะ เราก็จะได้22ส่วน33ช่องว่างกับ21ส่วน33เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ย ตอบได้เลย ฝั่งซ้ายมากกว่าฝั่งขวา นะครับ22ส่วน33มากกว่า21ส่วน33นะดังนั้นนะครับเศษ2ส่วน3นะก็มากกว่า เศษ7ส่วน11นั่นเอง นี่คือคำตอบนะครับ ต่อไปข้อ2วิธีทำ เศษ4ส่วน15กับเศษ3ส่วน10ก็เปรียบเทียบนะเศษ4ส่วน15ทำให้ส่วนมันเท่ากันเนาะ กับเศษ3ส่วน10 15กับ10เนี่ยคอรนอ ก็ไปหาข้างนอกก็ได้นะครับใช้วิธีใช้คอรนอช่วยนะใช้แม่5 5 3 15 5 2 10โอเคพอ คูณกันครับ3 5 15 15 2เป็น30โอเค คอรนอ ก็เท่ากับ30นั่นเอง นะครับ ดังนั้นก็เอา2เนี่ยมาคูณกับ15มันถึงจะได้ส่วนเป็น30นะคูณด้านล่างก็คูณด้านบน ส่วน3ไปคูณกับ10คูณด้านล่างแล้วก็คูณด้านบนนะครับ ดังนั้นคำตอบที่ได้ก็จะเป็น8ส่วน30ช่องว่างกับ9ส่วน30ก็คือทางขวามากกว่า ดังนั้นนะครับเศษ4ส่วน15จึงน้อยกว่าเศษ3ส่วน10นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 3 15 ส่วน 20 กับ 6 ส่วน 8 15 ส่วน 20 กับ 6 ส่วน 8 ก็ 20 กับ 8 ก็มาหาคอรนอ ใช้แม่ 4 ก็ได้ 4 5 20 4 2 เป็น 8 โอเค คูณ คอรนอก็มีค่าเท่ากับ 4 5 20 20 คูณ 2 ก็เป็น 40 เปลี่ยนสีนิดนึง แสดงว่า 20 ต้องคูณ 2 15 ก็ต้องคูณ 2 8 ก็ต้องคูณ 5 แล้วก็ 6 ก็ต้องคูณ 5 ถึงจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 30 ส่วน 40 ช่องว่างกับ 30 ส่วน 40 เท่ากัน รอบนี้เท่ากัน ดังนั้นจะได้ว่า 15 ส่วน 20 เท่ากับ 6 ส่วน 8 นั่นเองนะครับ จริงๆเราใช้แม่อะไร ใช้แม่ 3 เอาใช้แม่ 5 5 5 3 15 5 4 20 อันนี้ใช้แม่ 2 ก็ตัดได้นะ <laughs> ตัดกันได้นี่ ตั้งแต่อยู่ในโจทย์เลยก็ได้นี่ 3 5 3 15 5 4 20 2 3 เป็น 6 2 4 เป็น 8 นี่ได้เท่ากัน ถ้าตัดตั้งแต่โจทย์นี่ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ครูใช้คอรนอเนาะ ก็ได้เหมือนกันนะ สรุปก็คือเท่ากันนั่นเอง ต่อไปข้อ 4 17 ส่วน 12 กับ 25 ส่วน 18 ก็วิธีทำนะ 17 ส่วน 12 เอากับ 25 ส่วน 18 นะ คอรนอของ 12 กับ 18 เราใช้ตัวไหน ใช้ 4 ก็ได้ 4 3 12 โอ้ ไม่ได้ ไม่ได้ ใช้ ขอเปลี่ยนตัวใหม่ ใช้ 3 แล้วกัน 3 4 12 3 6 18 ต่อไปใช้ 2 2 2 เป็น 4 2 3 เป็น 6 โอเค เชื่อมด้วยเครื่องหมายคูณทั้งหมด ดังนั้นคอรนอก็คือ 2 3 เป็น 6 2 3 เป็น 6 ก็เป็น 36 นั่นเองนะครับ ก็ทำไงก็ได้ให้ส่วนเป็น 36 นะ 12 3 เป็น 36 8 คูณ 18 คูณ 2 ก็เป็น 36 นะ ดังนั้นก็ได้คำตอบละ 17 คูณ 3 เป็น 51 อันนี้ส่วน 36 ช่องว่างกับ 50 ส่วน 36 แสดงว่าฝั่งซ้ายมากกว่า ดังนั้น 17 ส่วน 12 มากกว่า 25 ส่วน 18 นะครับ นี่คือคำตอบ ต่อไปข้อที่ 5 32 ส่วน 15 กับ 13 ส่วน 6 32 ส่วน 15 กับ 13 ส่วน 6 นะ15 กับ 6 เราใช้แม่ 3 3 5 15 3 2 เป็น 6 โอเค หยุด 3 5 15 2 5 เป็น 10 0งั้นก็เป็น 30 คอรนอก็เป็น 30 นั่นเอง คอรนอเป็น 30 นะครับ เปลี่ยนสี ดังนั้น 15 ก็ต้องคูณ2 32 ก็คูณ 2 6 ก็คูณ 5 13 ก็คูณ 5 32 คูณ 2 เป็น 64 อันนี้ก็เป็น 30 ช่องว่างกับ 13 คูณ 5 เป็น 45 อันนี้ก็เป็น 30 แสดงว่า 64 นั้นมากกว่า นะ ทางซ้ายมากกว่า ก็จะได้คำตอบว่า 32 ส่วน 15 นั้นมากกว่า 13 ส่วน 6 นั่นเอง นะครับ นี่คือคำตอบ ต่อไปข้อที่ 6 จำนวน 3 เศษ7ส่วน 9 กับ 18 ส่วน 5 จริงๆก็ พอไล่ได้อยู่นะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวทำเป็นเศษเกินแล้วกัน นะ3เศษ7ส่วน 9 ก็ 3 9 27 27บวก7ก็เป็น 34 34 ส่วน 9 กับ 18 ส่วน 5 นะ9กับ 5นี่คอรนอก็คือ 45 เลย จับคูณเลยนะครับ 9คูณ5 34คูณ5 5คูณ9 18คูณ9นะครับ 34คูณ5 5 4 20 ก็ 170 18คูณ9 9 8 72 ก็ 162 นะ ก็ได้ละ ใครมากใครน้อยรู้ละ มันจะได้ 170 ส่วน 45 กับ 162 ส่วน 45 ดังนั้นทางซ้ายมือก็มากกว่านั่นเอง ก็จะได้ว่าจำนวน3เศษ7ส่วน 9 นั้นมากกว่า 18 ส่วน 5 นั่นเอง นี่คือคำตอบนะครับ ต่อไปข้อ 7 59 ส่วน 12 59 ส่วน 12 กับช่องว่างกับ5เศษ1ส่วน 15นะก็เปลี่ยน ขออนุญาตเปลี่ยนเลยนะ15เนี่ยคูณ5ก็ได้75เนาะ15คูณ5ได้75 75บวก1ก็เป็น76 76ส่วน15ดังนั้น12กับ15ครนก็จะเป็น3 4 12 3 5 15จับคูณกันเป็นครนก็คือ60นั่นเองครนคือ60นะครับข้อนี้ ก็ทำยังไงก็ได้ครับให้ส่วนเป็น60 12 5เป็น60ก็คูณ ส่วนอันนี้15คูณ4เป็น60โอเคเอาคำนวณดู59คูณ5 9 5 45 5 5 25ก็เป็น295 76คูณ4 6 4 24 7 4 28โอเค304โอเครู้แล้วใครชนะ295ส่วน60ช่องว่างกับ304ส่วน60แสดงว่าฝั่งขวาชนะ ดังนั้น59ส่วน12ก็ต้องน้อยกว่าจำนวน5เศษ1ส่วน15นี่คือคำตอบ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้ข้อ7เนี่ยข้อ7เนี่ยทำเป็นจำนวนคละแล้วเปรียบเทียบกันก็ได้เนี่ยนี่ดูตรงโจทย์นะครับ12เท่าไหร่ได้59เนี่ย12 4เป็น48นะ48ไปลบ59ก็จะได้11 11ส่วน12เนี่ยเปรียบเทียบกับอีกอันหนึ่งก็คือ5เศษ1ส่วน15เนี่ย4มันน้อยกว่า5อยู่แล้วนะครับนะเปรียบเทียบแบบนี้ก็ได้แต่อันนี้ครูแสดงวิธีทำเป็นแบบใช้คอรนอนะครับจะอยากให้ฝึกคอรนอเยอะๆเพราะว่าบทนี้ใช้คอรนอค่อนข้างเยอะ ต่อไปข้อ8วิธีทำจำนวน4เศษ9ส่วน14กับ159ส่วน35ก็ตัวเลขเยอะอยู่นะ ถ้าลองใช้เทคนิคเหมือนข้อที่แล้วนี่ลองดู มันจะ work ไหม159ส่วน35หารกัน รับเท่าไหร่ดี รับ5ได้ไหม5 5 25เกิน ก็คงต้องเป็น 4 ใส่ 4 เข้าไป 4 5 20 4 3 12 โอเค เศษ 19 ดังนั้นก็จะได้เป็นจำนวน 4 เศษ 19 ส่วน 35 นะ 4 เศษ 9 ส่วน 14 เปรียบเทียบกับ 4 เศษ 19 ส่วน 35 แล้วเราเอาเฉพาะตัวที่เป็นเศษส่วนนะครับ มาเปรียบเทียบ เพราะจำนวนเต็มเนี่ยที่เป็นจำนวนคละนี่เลข 4 นี่มันเท่ากันอยู่แล้ว งั้นเอา 9 กับ 14 มาเปรียบเทียบ 9 ส่วน 14 กับ 19 ส่วน 35 เนี่ยมาเปรียบเทียบนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบดู อันนี้ก็จะเบาขึ้นหน่อยนะคูณไขว้ก็ได้หรือจะหาครนก็ได้ แต่ครูคิดว่าคูณไขว้น่าจะง่ายกว่านะ <laughs> กรณีนี้นะ ขอใช้วิธีที่ไม่เหมือนกับ 7 ข้อที่ผ่านมาคูณไขว้นะครับ ก็จะได้คำตอบแล้ว ก็จะเป็น 35 35 คูณ 9 9 5 45 3 9 27 ก็เป็น 31 นะ 1 3 3 1 5 กับ 19 คูณ 14 4 9 36 4 1 เป็น 4 เป็น 7 เป็น 9 เป็น 1 บวกกันก็จะเป็น 6 อันนี้ 16 2 6 6 ตัวหนึ่งนี่ได้ 315 อีกตัวหนึ่งได้ 266 แสดงว่าทางซ้ายนั้นมากกว่า ดังนั้นก็สรุปได้เลยว่าจำนวน 4 เศษ 9 ส่วน 14 มากกว่า 159 ส่วน 35 นะครับ นี่คือคำตอบนั่นเอง ต่อไปข้อที่ 9 ข้อที่ 9 ก็เทคนิคเดียวกันกับข้อ 8 นะครับจำนวน 10 เศษ 9 ส่วน 16 กับจำนวน 10 เศษ 13 ส่วน 24 ก็ตัดเลข 10 ออก ไม่ต้องใช้คอรนอก็ได้มั้ง หรือใช้ถ้าอยากใช้ก็ใช้ได้อยู่เพราะเป็นจำนวนคู่น่าจะพอไปได้ เลข 10 นี่เราไม่ต้องพิจารณาเลยนะเราดูเฉพาะ 9 ส่วน 16 กับ 13 ส่วน 24 16 กับ 24 คอรนอนะครับ ใช้เท่าไหร่ ใช้ 4 ก็ได้ 4 4 16 4 6 24 ต่อไปใช้ 2 2 2 เป็น 4 2 3 เป็น 6 คูณนะดังนั้นคอรนอก็มีค่าเท่ากับ 4 2 เป็น 8 8 2อันนี้ 2 3 เป็น 6 6 8 48 โอเคคอรนอเป็น 48 ใช้สีเขียว 16 ก็ต้องคูณ 3 9 ก็ต้องคูณ 3 ถึงจะเป็น 48 เนาะ 16 3 เป็น 48 24 คูณ 2 13 ก็คูณ 2 ดังนั้นได้ผลออกมาก็คือ 27 ส่วน 48 ช่องว่างกับ 26 ส่วน 48 โอ้โห เฉียดฉิว ฝั่งซ้ายมากกว่านะครับ ดังนั้นจำนวน 10 เศษ 9 ส่วน 16 มากกว่าจำนวน 10 เศษ 13 ส่วน 24 เป็นคำตอบของข้อ 9 นั่นเอง